การจ้ำขั้วแบตรถยนต์ที่ถูกวิธี ทำยังไงตามผมมาครับ อันนี้คือสายจ้ำนะครับ สีแดงคือขั้วบวกครับ ส่วนสีดำนี่คือขั้วลบนะครับ และจ้ำยังไงบ้าง ตามผมมาที่รถเลยครับ การจ้ำให้จ้ำทีละเส้นนะครับ จะเห็นว่ามีรถจอดอยู่สองคัน คัน Fortuner คันนี้คือคันที่มีแบตเตอรี่นะครับ ส่วน Corolla Cross คันนี้เป็นคันที่แบตเตอรี่รถหมดแล้วนะฮะ อันดับแรกครับ สีแดงคือบวกนะครับ ให้คีบที่แบตเตอรี่ขั้วบวกครับของรถคันที่มีแบตเตอรี่
I battle for any matter to get the perpetrator like an educator.
นะครับ
I get the calculator, adding up the haters that wanna meet the maker. And like a gladiator, I get the alligator and have it ripping and slashing to get you back, you little traitor. Try to
และอีกฝั่งหนึ่ง คีบขั้วบวกที่แบตเตอรี่ของคันที่แบตเตอรี่รถหมดเช่นเดียวกันครับ
But that's some hoo-ha doo-dah balderdash. Yeah.
แบบนี้ฮะ
Go get it. Yeah. Uh. Just, just stack it up now.
ต่อไปครับ อันนี้สีดำคือขั้วลบนะฮะ เช่นเดียวกันครับสำหรับรถคันที่มีแบตเตอรี่อยู่นะครับ ให้คีบไปที่ขั้วแบตเตอรี่ ขั้วลบครับ แบบนี้ฮะ อันนี้หลายๆคนทำผิดวิธีนะครับ การคีบขั้วลบกับรถที่แบตเตอรี่รถหมดที่ถูกวิธีทำแบบนี้ครับ
Pair of new blue jeans.
ให้คีบไปที่กาวของรถยนต์นะครับ ห้าม
Make a scene, 'cause I
ไปคีบที่ขั้วแบตโดยตรงนะครับ อันนี้ผมจะคีบที่
miles, 'cause that jank's expensive.
กาวรถนะครับ
It's almost offensive. First class, your only choice is a window or an aisle.
แบบนี้
I asked Baba Sauce for ten
แล้วเดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถดูครับ
nothing but a bunch of two. He don't care that I'm penniless. Without cash, I'm gonna self-destruct. So how am I gonna make it till the end of the day? I need some chocolate down my gullet. Because last time I had some, it melted in my hands and the scissors cut off my mullet.
ให้สตาร์ทรถคันที่มีแบตเตอรี่ก่อนนะครับ สตาร์ททิ้งไว้เลยครับ แล้วเรามาสตาร์ทคันที่แบตเตอรี่รถหมดครับ
Grab a fat bunch and stack it up now. Stack it up now. Yeah. Get rich.
เท่านี้เองครับ รถก็สตาร์ทติดได้แล้วนะครับ วิธีการเอาขั้วจ้ำแบตเตอรี่ออกเนี่ยตามผมมาครับ ดึงขั้วลบออกนะครับ ดึงของคันที่แบตหมดและ ดึงออกแบบนี้ครับ ของคันที่มีแบตนะครับ ให้ออกแบบนี้นะครับ ถ้าเรามาดึงออกพร้อมกันเลยทั้งบวกและลบ อาจจะทำให้ spark หรือช็อตกันได้ทำให้ระบบไฟรถเสียหายได้นะครับ และส่วนขั้วบวกนะครับ ก็ค่อย ดึงออกทีละเส้นครับ แบบนี้ แค่นี้เองครับการจ้ำแบตและทุกครั้งที่จ้ำนะครับบางทีเพื่อนๆจ้ำไม่ติดเนี่ยให้ตรวจเช็คด้วยว่าหนึ่ง สายทองแดงข้างในเนี่ยครับมีขดลวดหรือเปล่า ถ้าทองแดงมีขดลวดน้อยด้านในนะครับ การจ้ำเนี่ยระบบไฟจะวิ่งไม่ดีทำให้สตาร์ทรถไม่ติดได้
I'm trying to snatch it real fast, add it straight to my sack.
อย่างชุดนี้ครับ ผมใช้สองเส้นเลย
I'm like an evil greedy miser when I look at my bank statements.
อันนี้ จ้ำติดแน่นอนทั้งรถเล็กและรถใหญ่นะครับ
Grabbing all the guap off on my block, banging, just like a freak of nature coming with the high
ก็สำหรับการจ้ำ
Back in the patch, you call me Briar Rabbit. I've had it with all the maggots that be reaching for my paper.
แบตเตอรี่ ของรถที่ หมดก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ
I battle for any matter to get the perpetrator like an educator.
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและ
I get the calculator, adding up the haters that wanna meet the maker.
เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิธีการดูแลรักษารถยนต์
And like a gladiator, I get the alligator and have it ripping and slashing to get you back, you little traitor.
หรือการแก้ไข ปัญหาเบื้อง ต้นให้เพื่อนๆ อีกครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Try to battle my wits to get on my brain. You try to rattle my hips to get on my chain, cause they try to trick me just so they could get at my succotash. But that's some hoo-ha doo-dah balderdash. Yeah. Go get it. Yeah. Uh. Just, just.